สบายดีพี่น้องปองป่าย มื้อนี้แหลมหินชีฟู๊ดมีงานพี่น้องเอ้ย โต๊ะจอนะครับท่านผู้ชม โต๊ะจอเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หนึ่งโต๊ะ สองโต๊ะ โอ้ อันนี้อันยากเลย
โอ้ยถ่ายฉันด้วยสิเผื่อเขาจะไปเป็นลูกสะใภ้
<laughs> นี่เนาะพี่น้องโต๊ะจอทั้งหมดเลย ฟุ ฟุ ยอดเลยครับ นะครับ อันนี้คือเวลายกอาหารเวลาเขาสั่งมาจะมีเดินอาหารเดินอาหารไปลงอย่างนี้นะครับผมอันนั้นก็จะเป็นลูกค้านะครับดู มาแล้ว ยังมาไม่หมดนะครับท่านผู้ชม ยังมีอีกด้านด้าน ด้านขวามือนะครับ เนี่ยนะครับบรรยากาศตัวจองพี่น้อง ของมื้อเช้านี่มีแต่โต๊ะเปล่าเนาะตอนนี้ ลูกค้าเต็มแล้ว ลูกค้าเต็มแล้วนะครับ นี่ยังยังมายังมาบ่หมด ไอ้ยังมาบ่ยังมีโต๊ะว่างอยู่เนาะพี่น้อง บาดน้ำวางจังหน่อย มาเบิ่งอาหาร นี่ จะได้ไปแต่แซ่บๆ <laughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะ อาหารก็สิประมาณนี้ น้องเอ็มทำไมดำจังเลยนะ <laughs> เก็บภาพจะเล็กจังน้อยพี่น้องครับ ยังมามีเมดแล้วพี่น้องครับมาเมดนี่เอาเนี่ยเลย นี่ หนักไหมพี่แจ้ โอ้ น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม
คนปรุงอาหารรอไหม
หล่อมากเลยเหมือนเปาบุญจิ้นเลย
คนปรุงอาหาร อ๋อ
<laughs> ท่านเปาเลย
อ่า ท่านเป่าท่านเป่า
เอาเนาะเนาะครับเบิ่งบรรยากาศเนาะเดี๋ยว ซัมนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาไม่ทัน โอ้ยังอยู่ อันนี้เขาเรียกเมนูเมนูอะไรครับเมนูวะสัน
ซีฟู้ดกระทะร้อนค่ะ นัวนัวแซ่บแซ่บ
<laughs>
ถ้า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 มาแล้วไม่กินแสดงว่ามาไม่ถึง
มีมี เมนูนี้มีสำลักนะครับอ่าไปแล้ว นะครับ ของเราเน้นสดๆร้อนๆเลยนะครับ อาหารสดๆร้อนๆเลย นี่นะครับ ไปแล้ว ตัวจ่องของมื้อนี้เนาะเนาะคึกคักแหลมหินซีฟู้ดกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ ครับอาหารก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้คือ นี่ครับพี่ออยนะครับอันนี้ โอ้โหกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับผม นี่ลูกค้าตัวจอนะครับ บรรยากาศคึกคักเลย ครับ เต็มมาครบแล้วครับผมเต็มเลย นี่ครับ กลับเข้าคอกต่อผมโอ้ อันนี้ผลไม้ ผลไม้รวมนะครับผมจะเป็นเซตของตัวจองนะครับ อันนี้แคชเชียร์สาวสวยนะครับ
ค่ะ
เขามีชื่อว่าลิลลี่สีกุหลาบนะครับ
อุ้ยเบาคืออะไร
เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยลาวันก่อนนะครับท่านผู้ชม อ้าว
สี่
โฆษณาเลยพี่ลิน
โฆษณาว่าไงดีคะ
<laughs> นี่ผลไม้นะครับ สดสดหวานหวานนะครับดู
ผลไม้สดๆนะคะ คนตัดก็หวานจ้ะ
<laughs> แตงโมดูพี่น้องครับสีแตงโมนะครับ
แตงโมพม่า
น่ากินแบบฉ่ำมากเลยนะครับ
แช่เย็นๆนะกินล้างปากนะ
แดงแตง แตงโมแดงแดงดูเบิ่งไปนี่เป็นตะแซ่บให้เป็นตะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
มาจาก มาจากมามาจากภาคใต้นี่แหละก็เห็นเขาพูดใต้นะ
อืม
มาจากไหนก็ไม่รู้
ลูกค้าก็จะพูดละพี่น้องไอ้ผมเต็มเลย เนาะ เดี๋ยวจะถ่ายเป็น อี พี อี พี ไปนะครับท่านผู้ชม
หลังจากกินเสร็จแล้วนะคะก็ไปถ่ายด้วยนะว่าผลงานว่าอร่อยแค่ไหนแหลมหิน
ว่า ตอนตอนตอนจัดโต๊ะแล้วก็ตอนลูกค้ามาแล้วก็ตอนลูกค้ากลับนะครับผม จะให้ดูไปเลยว่าวก็ผสมไทยผสมลาวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ นี่ลูกค้าตัวจอกเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศกำลังดีเลย พี่น้อง เอาเป็นว่าจบเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ คุณเนาะ หลายกว้างเลยพี่น้องเลย